แบงค์ยี่สิบบาทพระเจ้าตากสินซึ่งเป็นแบงค์รุ่นเก่านะครับคุณรู้ไหมครับว่านะครับมีคุณลุงคุณป้านะครับมาหน้าร้านเพื่อมาแลก สามแสน กันเลยทีเดียวครับเรื่องราวเป็นไงนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมานะพูดคือเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากครับซึ่งวันนี้นะครับใครที่มีอยู่นะครับนะเตรียมนะครับเอาออกมาดูกันเลยนะครับว่าคุณมีหรือเปล่านะครับถ้าคุณมีนะครับมั่นใจนะครับคุณก็มีครับมีข่ามาได้นะครับนะถือว่านะครับนะมานะพูดคุยกันร่วมพูดคุยกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดนะใครนะครับนะใครนะครับที่นะก็นะอยากแชร์ข้อมูลนี้นะครับให้กับนะเพื่อนๆได้ชมอะไรเนี่ยก็ฝากแชร์ด้วยกันครับหลังจากที่ดูจบแล้วนะครับแล้วคุณมีตรงตามที่เรารับซื้อนะครับคุณก็สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางตามนี้นะครับ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
แบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากนะครับซึ่งแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าแบงค์ยี่สิบแบบที่สิบสองนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าประเทศไทยนั้นมีการทำแบงค์แบบนี้แล้วถึงสิบสองแบบนั่นเองนะครับสำหรับนะครับรูปแบบของแบงค์ยี่สิบนั้นนะครับก็จะมีนะแบงค์ที่ราคาที่วงการเล่นกันอยู่ก็มีนะครับนะวันนี้นะครับก็มีนะลุงป้านะครับมาถึงหน้าร้านนะครับก็เอาแบงค์ยี่สิบมาขายนะครับเพื่อว่าจะแลกนะ สามแสน บาทคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้นะครับแบงค์ยี่สิบนะทรงม้าที่เป็นรูปของพระเจ้าตากนั้นนะครับเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลครับเพราะว่านะครับนะมีการประกาศรับซื้อนะครับโอ้โหราคา สามแสน กว่าบาทนะครับถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบนะถ้าเป็นแบงค์สิบก็จะมีถูกลงมาหน่อยนะครับก็อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งเออประมาณนั้นนะครับนะซึ่งเอ่อถ้าถ้าตัวนั้นก็แสนหนึ่งนี่ก็จะเป็นทรงม้านะครับพร้อมกับนะภาพนะมีภาพของมีภาพของนะครับนะคนที่ไปรับตังค์อย่างนี้มา นี่ เนี่ยครับก็จะมีภาพใน โซเชียลประมาณนี้แหละเนาะว่ามีแบงค์โอ้โหอ่าสิบนะฮะเก่าๆขาดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีภาพนะครับคุณลุงนะฮะรับรับเงินอย่างนี้นะครับนะเหมือนว่าไปรับเงินจากร้านร้านหนึ่งนะครับซึ่งบอกเลยว่านะอันนี้เป็นภาพในโซเชียลไม่ใช่ของร้านเรานะครับนะมีนะลุงนะครับลุงกับป้านี่น่าจะเดินทางมาจากต่างจังหวัดแหละเนาะเพราะว่าเห็นว่านะครับนะขึ้นรถมาลง บขสเนาะมาลงขนส่งนะครับแล้วก็จากนั้นก็นะเดินมาร้านปาหนันครับซึ่งร้านปาหนันอยู่ไม่ไกลฮะห่างจากขนส่งไม่ถึงกิโล <laughs> นะก็มีเดินมานะครับก็นะเอาพวกนะแบงค์เอาอะไรมาขายอะไรอย่างงี้นะครับแบงค์ยี่สิบทรงม้าพระเจ้าตากนั้นนะครับนะต้องบอกเลยว่านะครับก็มีแบบที่นะครับผมซื้อมาแบบหายากอะไรหลายอย่างก็มีซื้อมาเหมือนกันนะครับซึ่งนะคุณก็ต้องศึกษานะครับซึ่งนะแบงค์อย่างเงี้ยนะครับเจอที่ตัวที่มีราคานะครับก็นะถ้าพูดถึงอ่ะผลิตผิดพลาดเออตัดพลาดเนี่ยมีราคานะตัดพลาดตัดเบี้ยวหรือบางทีนะครับมีการพับแล้วก็มีเอ่อปั๊มลงไปนะครับพลาดนะหรือไม่ก็เลขเลขพวกสวยๆแบบนี้เห็นไหม นี่นะ เก้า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 หรือเก้าหนึ่งเก้าเก้าเสียดายนะฮะตัวนี้ของผมฮะเป็นเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าราคาก็จะลดลงมาแต่ถ้าเป็นเก้าล้วน แพงนะครับเก้าล้วนนะครับใบหนึ่งก็นะสามสี่ห้าพันเลยนะฮะถ้ามีเลขเก้านำหน้าอีกอย่างเช่นอย่างเช่นแบบนี้ถ้าเป็น เก้า เอ นะครับอันนี้ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะนะเพราะว่าทั้งเลขหมวดทั้งเลขนะสวยๆนะเออนะทั้งหมายเลขอะไรสวยทั้งนั้นนะครับมี อ่านะมีเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะแพงหน่อยนะครับสำหรับแบงค์ยี่สิบพระเจ้าตากนั้นนะครับถ้าเป็นรูปแบบนะธรรมดาอะไรทั่วไปนะครับนะหลายคนกล่าวว่าน่าน่าจะได้ สามแสน ตามโซเชียลแชร์อะไรต่างๆนะครับต้องบอกเลยนะว่านะสามแสนไม่มีทางครับคุณอย่าหวังอย่าฝันครับไม่มีทางได้แน่นอนนะครับสิ่งที่คุณจะได้มานะครับคุณก็จะโดนมิจฉาชีพหลอกเออคุณจะโดนมิจฉาชีพหลอกนะให้โอนเงินค่าใบรับรองใบรับประกันโอนเงินค่าจองคิวอะไรต่างๆเหมือนกรณีนะเหมือนกรณีที่ที่ผมเอาตัวอย่างเอามาให้ดูอย่างนี้แบงค์สิบอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะสภาพอย่างนี้ฮะให้ฟรีผมยังไม่เอาเลยพูดจริงๆมาเป็นภาระขายก็ไม่ได้สงสารอะไรบางทีมันต้องมาแจกมาอะไรแล้วก็ต้องมาทำคอนเทนต์แจกอีกนะแบบนี้ไม่มีราคาเลยครับไม่ต้องไปฝันไม่ต้องไปหวังเลยฮะอย่าหวังครับไม่มีทางแต่ทำไมถึงมีคนประกาศรับเวลามีคนประกาศรับแบบนี้นะครับก็จะมีคนมาคอมเมนต์ข้างล่างเนาะมันก็จะให้อ้ายทักเข้าไปตามลิงก์ตรงนี้นะหรือไม่ก็ให้คุณเอ่อนะตามนั้นทำตามนั่นตามนี่กดลิงก์กดอะไรระวังนะฮะคุณถูกดูดข้อมูล Facebook นะเงินหายนะเงินหายนะไม่มีหรอกนะไอ้ภาพอย่างเงี้ยที่เจออย่างเงี้ยนะแล้วนะคุณเข้าใจไหมว่าพอไปเจออย่างเงี้ยบางทีอ่ะคุณเจอพวกที่เป็น Facebook ปลอมร้านปาหนันน่ะเอาหน้าผมไปบ้างเอาอะไรบ้างเอาร้านของคนอื่นอะไรไปบ้างซึ่งไอ้พวกเนี้ยนะครับมันก็อ้างอย่างนี้แหละโอ้ยมันก็ทำเฟซปลอมมาใส่ข้อมูลร้านอะไรต่างๆให้มันน่าเชื่อถือแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ยคุณก็คิดว่าเป็นร้านจริงนะแล้วก็โผล่มาถึงหน้าร้านเราอย่างเงี้ยพอไม่ได้ดังใจก็โอ้โหด่าว่าร้านโกหกบ้างหลอกลวงบ้างเนี่ยเนี่ยคุณลองคิดดูเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ย ให้ฟรีไม่เอาเลยเออให้ฟรีไม่เอาเลยใครแม่งมันจะซื้อนะสามสี่ห้าแสนใช่ไหมล่ะ คิดดูดินะสำหรับแบงค์พระเจ้าตากนี้สภาพที่ผ่านใช้ สภาพที่ผ่านใช้คุณเชื่อไหมครับว่าสภาพผ่านใช้มาซึ่งซึ่งแบบที่คุณมีนั่นแหละอะนะผมแบบทำการนะสบประมาทไว้ก่อนเลยแบบที่คุณมีนั่นแหละนะบางทีผมไม่กล้าขายนะผมเอามานะซื้อช่วยมายี่สิบต่อยี่สิบด้วยซ้ำนะกำไรก็ไม่มีแล้วผมต้องทำยังไงผมต้องเอามาแจกเอามาแจกเขาเอามาเป็นอย่างเออเหมือนคล้ายๆเป็นส่วนลดอ่ะของชิ้นนี้ใครซื้อของชิ้นนี้เอาไปเลยแบงค์ยี่สิบฟรีผมให้ฟรีๆเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณคิดว่านะแบงค์อย่างนี้นะครับคุณจะได้หลักหมื่นหลักแสนโคตรยากเลยครับขนาดเลขสวยๆนะเลขสวยๆเนี่ยยังได้นะเอ่ออยู่ราวๆประมาณเอ่อไม่ไม่ได้ถึงหมื่นปัจจุบันไม่ถึงหมื่นเลขสวยๆไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำครับเอ่อนั่นแหละนะแล้ววันนี้ก็มีคนส่งมาขายผมด้วยนะมีส่งมาขายผมด้วยแต่มาเป็นยกปึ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 กเลยแล้วคุณรู้ไหมว่าปึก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 ราคาเท่าไหร่นะปึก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 นึงเนี่ยนะ ขายทุกวันเนี่ย สามพัน ยังไม่ถึงต่อปึกอ่ะร้อยใบเรียงเลข สามพัน ไม่ถึงนั่นหมายความว่าราคาสามสิบบาทก็ยังถึงอ่ะแบงค์ยี่สิบสวยๆอ่ะสามสิบบาทยังไม่ถึงแล้วนับภาษาอะไรกับสภาพที่ผ่านการใช้มาแล้วคุณจะมาอยากได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนี่คือไม่โคตรฝันเฟื่องนะฮะอย่าไปหวังเลยครับนะอย่าไปหวังเลยนะเอาข้อมูลข้อมูลอะไรศึกษาข้อมูลที่เป็นความจริงครับศึกษาข้อมูลร้านปาหนันครับอาจจะไม่ได้ถูกใจทำให้คุณช้ำใจหน่อยแต่ข้อมูลมันก็เป็นข้อมูลจริงนะเพราะฉะนั้นนะครับนะถ้าอยากมีโอกาสดูคลิปก็ดูหน่อยแล้วกันเนาะนะอ่านข้อความหรือคอมเมนต์หรืออะไรก็ดูหน่อยถ้าคุณคิดจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมอะไรที่มันมีราคามันก็มีราคาจริงอะไรที่มันไม่มีราคาเลยนะต่อให้มันเก่าแค่ไหนแต่มันหาง่ายมันก็ไม่มีราคานะฮะก็ใครมีอะไรที่ตามผมประกาศรับซื้อเนี่ยนะก็นะติดต่อตามเนี่ย Facebook ปาหนันส่งภาพมาเมินราคาก่อนไม่ต้องโผล่มานะฮะเออนะถ้ายังไม่ได้ตกลงราคาหรืออะไรไม่ต้องโผล่มาครับส่งภาพมาประเมินราคานะครับ ไลน์ แอดปาหนันนะแปดแปดแปดนะครับนั่นแหละร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ